ในชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ชีวิตคู่อาจแตกต่างจากสิ่งที่มนุษย์ปรารถนา ชีวิตสืบพันธุ์ของสัตว์ผิดจากสามัญสำนึกของมนุษย์มาก บางชนิดไม่อาจเรียกว่าเป็นชีวิตคู่ได้ด้วยซ้ำ ลองดูตัวอย่างของชีวิตรักพิสดารของสัตว์เหล่านี้กันดีกว่าค่ะ แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าชีวิตคู่พิสดารและซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากมายเลยทีเดียว รักเจ็บปวด ตัวเลือดจะมีพฤติกรรมการผสมพันธุ์ที่เผ็ดร้อน จะเรียกได้ว่าซาดิสก็คงไม่ผิด ตัวผู้และตัวเมียอาจทำร้ายกันรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในการผสมพันธุ์ของตัวเลือด ตัวผู้จะไม่ได้สอดอวัยวะสืบพันธุ์เข้าสู่ช่องเปิดของตัวเมียอย่างที่สัตว์อื่นเขาทำกัน แต่ตัวผู้จะแทงอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเข็มเข้าที่ท้องของตัวเมีย แล้วปล่อยน้ำเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งจะไปปฏิสนธิกับไข่ต่อไป เรียกวิธีการสืบพันธุ์แบบนี้ว่า traumatic insemination สำหรับตัวเมียคงเหมือนกับการโดนมีดแทงที่ท้อง บาดแผลหนักหนาสาหัสอาจจะทำให้ตัวเมียติดเชื้อจนตายได้เลยทีเดียว ดังนั้นตัวเมียจึงพยายามต่อสู้เพื่อป้องกันสุดฤทธิ์เมื่อตัวผู้จะเข้ามาผสมพันธุ์ การสืบพันธุ์ของตัวเลือดจึงกลายเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงเสมอ เป็นชีวิตรักที่มีความเสี่ยงสูงมาก หากมองจากมุมของมนุษย์อาจจะรู้สึกว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงและป่าเถื่อน แต่พฤติกรรมของตัวเลือดเช่นนี้ช่วยคัดเลือกตัวผู้ที่เข้มแข็ง มีกำลังมากพอที่จะล้มตัวเมียซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าได้เท่านั้น ที่จะมีโอกาสถ่ายทอดพันธุกรรมให้กับลูกหลาน ในขณะเดียวกันก็เป็นการคัดเลือกตัวเมียที่สุขภาพดี มีภูมิคุ้มกันแข็งแรง พอที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค รอดจากการติดเชื้อที่บาดแผล เพื่อสืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไป จากการคัดเลือกอันแสนสาหัสนี้ทำให้แน่ใจว่าได้รุ่นลูกที่จะได้พันธุกรรมที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ รักต้องฆ่า แมงมุมหลายชนิด ตัวผู้ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อผสมพันธุ์กับตัวเมีย เนื่องจากแมงมุมตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียมาก และแมงมุมตัวเมียก็มีนิสัยดุร้ายเหลือเกิน ตัวผู้จะต้องเริ่มจากเลียบๆเคียงๆเข้าไปหาตัวเมีย หากไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจแล้วล่ะก็ ตัวผู้ก็อาจจะถูกตัวเมียจับกินตั้งแต่ขั้นตอนนี้ก็เป็นได้ค่ะ และถึงแม้ว่าจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของตัวเมียมีโอกาสได้ผสมพันธุ์กัน แต่หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ตัวผู้ก็มักตกเป็นอาหารอันโอชะของตัวเมียอยู่ดี แมงมุมหลายชนิดจึงมักถูกตั้งชื่อว่าแมงมุมแม่ม่ายด้วยเหตุประการนี้เอง สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีชีวิตคู่คล้ายกับแมงมุมก็คือตั๊กแตนตำข้าว ตัวผู้ต้องเสี่ยงชีวิตจากการโดนตัวเมียสังหาร เนื่องจากขณะที่ตัวผู้ขึ้นขี่หลังตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์ จังหวะนี้ตัวผู้มีโอกาสลื่นไปด้านหน้า หัวของตัวผู้จะยื่นไปพอดีกับขากรรไกรของตัวเมียที่กำลังหิวโหย หัวของตัวผู้จึงถูกตัดออกจากร่างกายขณะที่ผสมพันธุ์นั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าการสังหารคู่ของตัวเมียเป็นการกระทำที่โหดร้าย นั่นเป็นเพราะเราตัดสินการกระทำนี้จากบริบทของความเป็นมนุษย์ ตัดสินว่าการที่ภรรยาฆ่าสามีตัวเองเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่การกระทำนี้เป็นนกลไกธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้ สำหรับตั๊กแตนตำข้าวและแมงมุม แม้จะเป็นผู้ล่า แต่เหยื่อก็ไม่ได้หามาง่ายๆ บางครั้งต้องรอนานหลายวัน การให้กำเนิดทายาทจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมาก และไม่สามารถรอช้าได้ การที่ตัวเมียกินตัวผู้ช่วยให้แน่ใจได้ว่าจะมีสารอาหารเพียงพอที่จะให้กำเนิดลูกๆ และหล่อเลี้ยงให้เติบโตได้ แมงมุมตัวผู้เองหลังจากผสมพันธุ์แล้วก็มีชีวิตได้อีกไม่นาน การเป็นอาหารของตัวเมียเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางคนก็อาจจะคิดว่าตัวผู้ยอมเสียสละตนเองเพื่อลูกๆ นั่นก็เป็นมุมมองของมนุษย์อีกเช่นกัน ตัวผู้เองก็รักชีวิตพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีชีวิตรอดจากตัวเมียให้ได้ แม้จะอยู่ได้อีกไม่นานก็ตาม โดยแมงมุมตัวผู้จะหาอาหารมาประเคนให้ตัวเมียให้มากที่สุด เพื่อที่ว่าเมื่อตัวเมียอิ่มแล้ว หลังจากผสมพันธุ์เสร็จ ตัวเมียจะไม่ไล่ล่าด้วยความโมโหหิว ไม่เกรี้ยวกราดมากนัก จะได้มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ แม้ชีวิตคู่ของสัตว์ต่างๆ จะแปลกพิสดารเพียงใด แต่ทั้งหมดมีจุดประสงค์เพียงหนึ่งเดียว คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่ดีไปยังรุ่นถัดไปและดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์ รูปแบบของการจับคู่ต่างๆ เป็นการปรับตัวตามความเหมาะสม ตามความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการขึ้นมา เรามักจะชื่นชมสัตว์ที่มีพฤติกรรมจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว เช่นนกบางชนิด มักยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ และตัดสินพฤติกรรมของสัตว์ที่ขัดแย้งกับระบบศีลธรรมของมนุษย์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะเรื่องเพศซึ่งเป็นเรื่องล่อแหลม ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะพูดถึง ทั้งที่จริงแล้วพฤติกรรมทั้งหมดเป็นครรลองของสิ่งมีชีวิต เป็นไปตามความเหมาะสมของการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด บางทีความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงมนุษย์ อาจเป็นนกลไกหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เราจับคู่อยู่ร่วมกัน ตลอดจนสร้างสังคมขึ้นมา เพื่อเลี้ยงดูทายาทจนเติบโตก็เป็นได้ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ